Wings กลับมาอีกที Wings มา fly คราวนี้ fighting สุดชีวิตทุกนาทีมากมีด้วย magic Wings to fly ให้โลกรู้เราสติที่สู้ สู้ด้วย power of belief Wings ไล่ไป พวกที่เสเพ อยากให้แกเก่าการในโลกที่แสนใช้ไหลเมื่อความดีมีในจิตใจ ไปเมื่อไรไม่ท้อก็แค่มีจะข้างกาย นั่นคือ power of belief Wings Wings กลับมาอีกที Wings มา fly คราวนี้ fighting สู้ชีวิตทุกนาทีมากมีด้วย magic Wings to fly ให้โลกรู้เราสติที่สู้ สู้ด้วย power of belief Wings Wings กลับมาอีกที Wings มา fly คราวนี้ได้มีเธอข้างกาย รักในใจที่ใช่ดึง magic Wings to fly ให้โลกรู้ เราสติที่สู้ ฝันมีที่ดีๆชีวิตน่าอยู่ สู้ด้วย magic เพื่อความดีละ Wings
วิงซ์คลับ เดอะซีรี่ส์ Believe Wings
ที่อัลเฟีย วิงส์เจอกับพ่อมดสี่คน โจมตีพวกเธออย่างรุนแรง พวกเธอต้องผจญภัยอีกครั้ง และนำพาพวกเขาไปสู่พลังที่ยิ่งใหญ่ และความลับครั้งใหม่ ฟารากอนดาจะเป็นผู้เผยความลับนี้ ความจริงของบุรุษผู้น่ากลัว และแฟรี่ที่หายตัวไป
ตอนต้นไม้แห่งชีวิต
เราพร้อมแล้วศาสตราจารย์พาลาเดียมเปิด simulation ได้เลย
โฮโลโปรแกรมโปรเจคเตอร์ของเราเริ่มทำงานแล้วครับ อาจารย์ฟารากอนดา
เอาล่ะเด็กๆ เธอจะต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของนักล่าแห่ง Black Circle นะ เรื่องเกิดขึ้นที่ฝั่งมนุษย์บนโลก ตอนนั้นดาวดวงนั้นอยู่ในการควบคุมของ fairy พวกเขาแบ่งพลังงานเป็นลม น้ำและไฟ แต่ในที่สุด ชายสี่คนก็ปรากฏตัวขึ้น พ่อมดแห่ง Black Circle
พวกนั้น คุณปล่อยพวกนั้นเอาไว้อะ
ใจเย็น เราต้องเรียนรู้ศัตรูก่อนจะได้รับมือได้ จุดมุ่งหมายของพวกเขาก็คือเป็นเจ้าโลกโดยการควบคุมพลังธรรมชาติ เขาสร้างเวทมนต์ที่แข็งแกร่งและต่อต้านพลังของ fairy จึงสามารถจับ fairy ได้ขโมยปีกและดูดพลังของ fairy ไป
เฮ้ย
พ่อมดเหล่านี้กลายเป็นนักล่า fairy และ fairy หายไปทีละคน พลังของ fairy จากปีกทำให้โอกรอนและพวกพ่อมดแข็งแกร่งขึ้น
แย่ที่สุดเลย
เธอดูไม่ไหวแล้ว
เป็นไปไม่ได้มอร์กาน่าราชินีแห่งเผ่า fairy เผชิญหน้ากับโอกรอน แต่ไม่ได้ต่อสู้ แม้แต่หัวหน้า fairy ที่เป็นผู้พิทักษ์แห่งพลังธรรมชาติยังต้องหนีพ่อมดแห่ง Black Circle โอกรอนชนะ และเวทมนต์ในโลกก็หายไป
แย่มากเลยอะหนูชอบฟังเรื่องของ fairy แต่เรื่องเนี้ยหนูไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ
คนบนโลกลืมไปหมดแล้ว พวกเราไม่มีบทบาทอะไรในโลกเลย นอกจากเป็นแค่นิทาน ถ้าไม่มี fairy ใครจะช่วยโลกจากพวกพ่อมดล่ะ ไม่มี คนที่อยู่บนโลกไม่มีใครคุ้มครอง จึงเริ่มยุ่งเหยิงมีสงคราม และไม่มีใครห่วงใคร
หนูทนไม่ไหวแล้ว ถ้าทำได้หนูจะไปจัดการสี่คนนั้นทันทีเลยล่ะค่ะ
ทางเดียวที่จะจัดการเขาได้คือทำลายเวทมนต์และทำให้คนบนโลกเชื่อเรื่องเวทมนต์ผู้พ่อมดก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ใช่ค่ะ ตอนนี้พวกเขาพลาดที่จะบอกจุดมุ่งหมายกับเรา
เรื่อง fairy ไร้น้ำยา6คนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สเตลล่า ตอนนี้เรารู้ว่าพ่อมดแห่ง Black Circle ยังทำภารกิจไม่เสร็จ ยังเหลือ Earth Fairy คนสุดท้ายอีกคน หมายความว่าเรายังมีหวังอยู่
แต่พวกเธอต้องทำให้มนุษย์เชื่อเรื่องเวทมนต์ก่อนที่พ่อมดจะจับ fairy คนสุดท้ายได้ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้
อย่างน้อยเขาก็ยังหาไม่เจอ
ถูกต้องใช่ เธอโตที่โลก แต่ว่าเธอเกิดที่สปาใช่ไหมใช่ ตอนเนี้ Earth Fairy กำลังต้องการให้เราช่วย เราต้องรีบตามหาเธอให้เร็วที่สุดเลย แน่นอนอยู่แล้วจะไปเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวก่อน เราจะไปไหนกันเนี่ย
ก่อนที่เธอจะเดินทาง เธอน่าจะไปทักทายใครบางคนที่เดินทางมาไกล เพื่อรอพบพวกเธอนะ
แบรนดอน
โอ้
<laughs>
ผมมาจาก Red Fountain Specialist พร้อมที่จะรับใช้คุณแล้วครับ
นาบู
เลล่าที่รัก เราได้ยินข่าวเรื่องพ่อมดมาโจมตีไม่เป็นไรใช่ไหม เราอยากจะมาเร็วเหมือนกันนะ แต่ว่า
ไม่ว่ายังไงตอนนี้คุณก็มาแล้วฉันคิดถึงคุณมากเลยฮิเรีย
ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหน คุณก็ยังอยู่ในใจผมตลอดนะ
บอกผมหน่อยสิสเตลล่า พวกนั้นน่ะน่าเกลียดอย่างที่พูดหรือเปล่า
พวกนั้นน่ะน่าขยะแขยงมากๆเลย คุณน่ะต้องเห็นเองนะแบรนดอน ปีศาจชัดๆเลย
แต่เขาก็ไปแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแล้วคุณก็จะชนะนะ
งั้นเหรอชัยชนะที่เราต้องนั่งสั่นอยู่หน้าเขาแล้วก็รอให้ศัตรูตัดสินใจว่าเราจะรอดไหมฉันว่า
ไม่ชัยชนะก็คือรอยยิ้มของคุณ เวลาวางแผนจัดการคนที่ไม่เชื่อในตัวคุณมากกว่านะ
พูดดีๆนี่เรเว่นคุณพูดออกมาเองทั้งหมดหรือเปล่าอะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ดูถูกกันนี่ ก็ได้อีเลียเป็นคนเขียนให้ผมเองอ่ะคุณก็รู้นี่นาว่าเขาถนัดเรื่องนี้มากกว่าผม
ใช่ <laughs>
ไม่คิดจะทักฉันเลยเหรอทิมมี่ เฮ้ย นี่มันใบพัดเปลี่ยนทิศทางใน section 1701 นี่
อาจจะดูผิดแบบไปบ้างเพราะระดับไม่เท่ากัน
ถึงจะไม่ค่อยปกติแต่ก็ไม่ใช่ของที่หายากอะไรในตลาดค้าเครื่องยนต์นี่ มีเครื่องบอกสถานะเครื่องในตัวเอง แถมยังวิเคราะห์สถานการณ์ทุกๆ3 นาทีด้วยนั้น
มันจะทำให้การสื่อสารระหว่างเราเหลือแค่
ตอนนี้
อืม
โอ้
ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะบลูม
ทำอะไรอย่างนั้นล่ะแบรนดอนเพราะสกายไม่อยู่ไงเล่า
ตอนแรกฉันก็เป็นอย่างนั้นน่ะตั้งแต่สกายเป็นราชาแห่งอิรักคิออนเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันแต่ฉันเข้าใจนะ
ตอนนี้เขายุ่งนะไหนจะกดมนเทียนบานอีกจะมาเซอร์ไพรส์แฟนสัก5 นาทียังทำไม่ได้เลยนะ
Fairy ที่รักและ Specialist ขอต้อนรับสกายราชาแห่งอิรักคิออน
ฮะ
ปะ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 
ปัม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 
<laughs>
ดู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  ดูดู
สกายตลกจริงๆเลย
อืม
ว้าย
<laughs>
สกายฉันดีใจมากที่ได้พบคุณ
คุณสวยมากเจ้าหญิงของผม
ขอบคุณที่ชมนะฝ่าบาท
อย่าเรียกว่าฝ่าบาทเลยสกายเขายังเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็น specialist แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเพื่อนนะ
ฉันดีใจที่พวกเธอกลับมารวมกันอีกครั้ง แต่ตอนนี้พวกเธอคงต้องแยกกันก่อน ภารกิจที่เดอะวิงส์ต้องไปทำสำคัญมากและเสียเวลาไม่ได้
คุณฟารากอนดาพูดถูก
เตรียมตัวให้พร้อม Earth Fairy คนสุดท้ายกำลังรออยู่ ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ต้องเศร้า ไม่ได้ลาไปไหนสักหน่อย เดี๋ยวก็เจอกันอีก
โอ้
อืม
เราต้องทำอะไรบ้างครับ
ฉันไม่อยากจะโกหกพวกเธอ แต่ยังไงเขาก็ต้องการให้พวกเธอช่วยต่อสู้กับพ่อมดจาก Black Circle
ไม่มีใครรู้ว่า The Wings จะเจอกับโอ๊กลอนอีกทีเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าถึงวันนั้นคุณไว้ใจเลยเราพร้อมรับมือพวกเขาเสมอละ
ดีมาก เพราะฉันไม่อยากให้อะไรมาขัดภารกิจของ The Wings เธอต้องตามพวกเขาไป แต่อย่าให้พวกเขารู้ตัวเป็นอันขาด ถ้าจะรับมือกับพวกพ่อมด The Wings จะต้องพร้อมเสมอ ฉันไม่อยากให้พวกเขาเสียความมั่นใจ และฉันก็ไม่ต้องการเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ขึ้นอยู่กับพวกเธอแล้วหนุ่มๆ
ไม่อยากจะเชื่อเลยทั้งที่เราก็ผ่านอะไรมาตั้งมากมายแต่ฉันยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยนะเนี่ย
หรือไม่เธออาจจะหิวน่ะ
หรือไม่ก็กลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับนักล่า fairy อีกพวกเรากำลังตามหา Earth Fairy คนสุดท้ายเหมือนกันอีกไม่นานเราต้องได้พบกันแน่ๆ
ความจริงเราไม่น่าอายนะที่กลัว ถ้าเราเผชิญหน้ากับความกลัวได้เราจะยิ่งกล้าหาญเนี่ย เรามามุ่งหน้าสู่เป้าหมายเถอะ โลกกว้างมากเลยนะ แฟรี่ของเราอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้
เทคน่าเธอไม่มี fairy จิ๋วสำหรับช่วยหาเรื่องเครื่องมืออะไรเลยหรือไงอ่ะ
ก็ไม่เชิงอะนะ ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเราจะต้องหาเพื่อนตัวน้อยของเราอะ
แต่ว่านั่นมันหนังสือใน Enchantment นี่นา
ทำไมเธอถึงเอามาได้ล่ะเขาห้ามก๊อปปี้หนังสือพวกนี้ก่อนได้รับอนุญาตนี่นาใช่ไหมะ
ฉันว่าเราน่าจะหาง่ายกว่าถ้าทำแบบนี้นะ อีกอย่างฟาลากอนด้าอนุญาตให้เป็นพิเศษ
อ๋ออนุญาตเป็นพิเศษด้วย เฮ้ยนั่นต้นไม้แห่งชีวิตนี่
ต้นอะไรนะ
ต้นไม้แห่งชีวิตไงสเตลล่าเราเรียนในชั่วโมงของศาสตราจารย์วิสกิสไงจำได้มะ
ก็ไม่เชิงนะ แต่ฟลอร่าต้องจดไว้แน่ๆเลย
ต้นไม้แห่งชีวิตรวบรวมพลังทั้งจักรวาลไว้ ทั้งรากกิ่งไม้แล้วก็ใบ เป็นเครื่องหมายแสดงเวทมนต์ของทุกดาวนะจ๊ะ
พวกเราเองก็อาจจะอยู่บนต้นไม้เหมือนกันนะ
แล้วเอิร์ธแฟรี่ล่ะฮะ
แล้วเขาบอกหรือเปล่าล่ะว่าต้นไม้อยู่ที่ไหนอะ
เราต้องไปที่ป่ากรูมี่วูดเพื่อตัวเล็กๆของเราเป็นผู้ดูแลต้นไม้นี้อยู่
งั้นจะมัวรออะไรล่ะ เราไปคุยกับต้นไม้ดีกว่าเนอะ
หวัดดีจ้าพิกซี่อ๋อ
ไม่ต้องทำเป็นซ่อนหรอกนะ พอแล้วเอาไว้ครั้งหน้านะ
ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลย แปลกจริงๆอะแปลกมาก
อินฟราเรดจะบอกเราได้ว่ามีแต่พวกเรา หรือว่าพิกซี่กำลังซ่อนอยู่ ใช่ มีคนอยู่ในบ้านหลังนั้นแน่ๆ
งั้นพวกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า เฟลิดัส มินิวิงส์ ว้าว
ไม่ต้องกลัว ฉันเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันน่ะ
นั่นสิ เหมือนกับทุกอย่างรอบๆตัวเรามันใหญ่ขึ้น พวกเธอได้ยินใช่ไหมะ จะไม่ได้ยินได้ยังไงเล่า
ฉันสามารถแยกเสียงได้จะได้รู้ว่ามันเป็นเสียงของใครกันแน่นะ
ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นหรอกนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกสักหน่อยที่เราต้องเสี่ยงอันตรายน่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีจ้า นี่ฉันเองนะสเตลล่า มีใครอยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ยเจ๋ย เฮ้ยฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เข้าไปสิ
เข้าไปสิ
เฮ้ย เสียงมาจากตรงนั้นน่ะ
ฮะ
นี่แม่หนูน้อยของฉัน เธอเองสินะที่ทำเสียงประหลาดพวกนั้นน่ะ
และหม้อก็ทำให้มันก้องขึ้น ถ้าฉันไม่รู้นะ ฉันคงจะต้องคิดว่าเครื่องเสียงของฉันพังแน่ๆเลยฮะ
เธอกำลังฝันร้ายอะ อย่า
เสียงดังมาจากข้างนอกนี่นา Wings and Tactics
ถอยไป กรีนและชูเรียนไอวี่
เฮ้ยนั่นอะไรน่ะโอ๊ย
ข้างในหมวกนั่นเหมือนพวกเราเลยนะ
เป็นไปได้ยังไงกันเล่า
Ocean of Light
อ่ะฮะเอ๊ะ
นี่เจ้าตัวน่าเกลียด ฉันอยู่นี่ มาเล่นงานฉันสิ อย่ามัวแต่ส่งเสียงคำรามอยู่เลยนะทำไมไม่หาทางทำอะไรให้ดีกว่านี้อะฮะ ดูนั่นสิ ทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้ ที่บ้านไม่มีกระจกเลยหรือไงอะ
ซาวเฟม
ซาเฟน เฮ้ยกลับมาก่อนสิ ฉันยังไม่ได้เล่นงานนายเลย
เธอเนี่ยพูดมากจริงๆเลยนะสเตลล่า
เต็นท์เนี่ยสบายดีเนอะแต่ฉันอยากจะย่อส่วน แบบว่าแล้วฉันก็เข้าไปนอนที่เตียงพิกซี่มากกว่า
จะแยกไปนอนแบบนั้นก็ได้นะ แต่ถ้ามีปีศาจอยู่แถวนี้เราน่าจะรวมกันไว้ดีกว่ามะ
ถ้าหากเจ้านั่นมาอีกครั้งนะ ก็เข้ามาเลย รับรองได้ว่าคราวนี้ฉันจะไม่กลัวมันหรอกหน้าคอยดูสิ <laughs> ฮ่าสู้แล้ว
หวังว่าพวกพิกซี่จะไม่เป็นอะไรนะ พวกนั้นทำอะไรเขาหรือเปล่าอะไม่ต้องห่วงหรอก พวกนั้นเขาไม่เป็นไรแต่เขาจะตัวเล็กแต่ก็แข็งแกร่งนะ ใจเย็นพิบใจเย็นไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
หา
เอ้ยตายแล้ว
เลล่าพาพี่ไปที่ปลอดภัย จะไปไหนเหรอฮะ Wings Enchantix
คราวนี้นี่เสร็จแน่ Magic Rainbow
Dragon Energy
Electric Storm
ไม่เป็นไรแล้วฝันดีนะพิบ
ดูท่าทางเจ้านั่นอาจจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะ
ไม่มีทางหรอกกลีและจูเลียนไอวี
มันแข็งแกร่งมาก
ใช่ และเราก็เป็นเป้าหมายของมัน
ตื่นสิหนูน้อย ลีอานัสเทน
นี่อย่ายอมแพ้นะสเตลล่า มันแข็งแรงมากเลยอะโอ้
เร็วเข้า
ว้าว
สเตลล่าไม่นะสเตลล่า
ฮะฟอร่าระวัง
ไม่นะสเตลล่า
เฮ้ยทุกคนฉันอยู่ในนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวพิกซี่ก็อยู่ที่นี่ด้วย
สเตลล่า
ใช่ ฉันเองสเตลล่า เพื่อนของเธอ มิสโซลาเลีย12 สมัยคนนั้นแหละ ฉันเองล่ะ
ฟาร่าฟาร่าเราอยู่นี่
สเตลล่ากับพิกซี่ยังไม่ตาย พวกนั้นอยู่ในตัวปีศาจแต่ไม่เป็นไรหรอก
ช่วยเราออกไปที อยู่ในนี้น่ะมันไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะจอยนี่ให้ระวังหน่อยสิ
พี่เป็นไงบ้างอะ
ยังฝันร้ายอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมเราไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ อยู่ไหนนะอยู่ไหน
อย่า ไม่เป็นไรนะมิวซ่าหัวหมุนนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกโอ้ยโอเค อาลาวิงส์ Convergence เอาเลย
อยู่นี่เองซ่อนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยสินะ อ๋อ เรียบร้อย
บรูน เอาล็อกเก็ตของฉัน เป็นไงบ้างทูนกลัวมาก
แล้วเธอล่ะ ไหนดูหน่อยสิ
จากนั้นก็ตุ้มแล้วอยู่ในท้องปีศาจฉันบอกทุกคนว่าอย่ากลัว มีคนเข้ามาด้วย ดีนะที่ปีศาจไม่กินจอลลี่ไปด้วยอะ <laughs> เหมือนเดิมเลยนะแชตเตอร์
ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันอยู่ข้างในแล้วก็ ฉันจะเตะซ้ายต่อยขวาให้ดูเลย
คิดในแง่ดีสิดิจิ อย่างน้อยเราก็ได้เจอกันอีก
แต่ว่าตัวฉันเปื้อนไปหมดเลย ฉันอยากจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจัง
เพราะผีเสื้อกินความฝันงั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้จากวิชาสัตว์วิเศษของศาสตราจารย์พาลาเดียมน่ะ มันกินฝันร้ายของคนแล้วก็สร้างปีศาจขึ้นมาเนี่ยนะ
อะไรกันเนี่ย เจ้าเนี่ยสร้างปีศาจขึ้นมาเหรอ
ไม่ใช่สเตลล่า ปีศาจนั้นมาจากฝันร้ายของพิป ผีเสื้อแค่ทำให้มันจริงโดยการจับตัวเพื่อนๆของเธอไป
เจ้าตัวเล็ก ทำไมถึงฝันอะไรแบบนั้นน่ะ เมื่อคืนกินไปเยอะละสิ ใช่ไหมฮะ
พี่บอกว่าแค่บิสกิตก็ไม่หนักหรอกมั้ง
เอาล่ะตามมาเลย ต้นไม้พร้อมที่จะตอบคำถามแล้วล่ะ
นี่ไง ต้นไม้แห่งชีวิตน่ะ
สวยมากเลย แถมยังเก็บพลังทุกอย่างของมิติเวทมนต์เอาไว้ ทั้งมืดและสว่างผสมกันได้ดีอะ
แต่ละกิ่งก็จะแยกไปตามดาวต่างๆ แต่ละใบก็จะเป็นตัวแทนของ fairy กิ่งที่เล็กที่สุดเป็นของโลกมนุษย์ มีพลังของบลูมแสดงอยู่ที่นี่หลายปีแล้ว แค่จุดเดียว อาจจะเป็นจุดสุดท้ายด้วย
แต่ว่าแล้วตอนนี้ล่ะนินเฟีย ต้นไม้รู้หรือเปล่า
เธออยู่ในกาดิเนีย บลูม Earth Fairy คนสุดท้ายอยู่ในกาดิเนีย
กาดิเนีย fairy คนสุดท้ายเกิดในเมืองฉันอย่างนั้นเหรอ
อาจจะมีอะไรบางอย่าง
หรืออาจจะเป็นเรื่องบังเอิญน่ะ
หรืออาจโชคดีสุดๆเลย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรเราก็พร้อมจะไป
เราไปด้วย
ไม่ได้นะจ๊ะ ภารกิจครั้งนี้มันอันตรายมาก เราสัญญาว่าจะรีบกลับมา แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันนะ
ถ้าหากเราหากันเจอนะ
เราติดต่อกันได้ ไม่มีทางแยกจากกันหรอก
สัญญาชีว่าพวกเธอจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะ
จ้า ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลย พอเรากลับมาเราจะพา fairy อีกคนมาด้วยนะ
นี่เป็นข่าวดีสำหรับเรา หมายความว่าจะมีพิกซี่ที่สามารถใช้พลังได้เพิ่ม พลังที่จะเชื่อมเราไว้ด้วยกัน แล้วเธอเป็นใครกันล่ะ
อ๋อฉันจะคำนวณจากสถิติก็แล้วกัน
เรื่องแบบนี้เราตัดสินกันด้วยตัวเลขอะไรพวกนั้นไม่ได้หรอก แต่ต้องด้วยใจ
ไม่ว่าพิกซี่ที่โชคดีคนนั้นจะเป็นใคร แต่เราจะกลับมา เพื่อแนะนำ fairy ใหม่ให้รู้จัก Earth Fairy คนสุดท้ายนะ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาจ้าด้วยเกียรติของวิงส์ แล้วเจอกันจ้า
แล้วเจอกัน ระวังตัวด้วย
ในตอนต่อไป The Winx ไปที่กาดิเนีย ทั้ง 6 คนเริ่มเรียนรู้ว่าอยู่ในโลกที่ไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์มันลำบากขนาดไหน ขอบคุณฟลอร่าทำให้ทุกคนได้พบกับเพื่อนใหม่ที่น่ารัก และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาก็ได้
สู้นะ เราคือซุปเปอร์ฮีโร่ รวมกันสร้างในสิ่งที่แสนดี มีหน้าที่ ที่นารีรวมใจกายไฟพาย ไปให้ได้ดังตั้งใจ อย่าหวั่นไหวเรื่องร้ายที่ใกล้มา จงสู้ไป ใช้ใจ magic พลิกเรื่องร้าย